ทุกๆขณะที่เรากำลัง นั่งปฏิบัติอยู่นั้น เราจะผูกจิต ไว้กับลมหายใจเข้าออก แต่ในขณะที่เรากำลังตั้งใจ ผูกจิตไว้กับลมหายใจเข้าออกนั้น ธรรมชาติของจิต ก็ไม่ได้อยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ธรรมชาติของจิตจะเสพอารมณ์ต่างๆอยู่ตลอดเวลา เมื่อเรารู้ ว่าจิต ไม่ได้อยู่กับลมหายใจ เราก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ ความตื่นตัว ความเพียร ในการที่จะปฏิบัติ จะเป็นเครื่องมือในการช่วยให้เราสามารถที่จะ ดึงจิตของเรากลับมา ผูกอยู่กับลมหายใจเข้าออก ขณะที่เราปฏิบัตินั้น เรากำลังศึกษาธรรมชาติ เรากำลัง ทดสอบทดลอง สภาพความเป็นจริงของจิต เจตนาในการอยู่กับลมหายใจเข้าออก ก็เพื่อเราผูกจิตไว้ ว่าจิตจะร่องลอยไป จิตจะร่องลอยไปเราก็ดึงกลับมา จิตคิด จิตปรุงแต่งในเรื่องต่างๆ เรารู้ทันก็กลับมาดึงกลับมา กระบวนการที่เรากำลัง ปฏิบัติอยู่นี้ เป็นกระบวนการ ที่เราจะกลับไปสู่จิตเดิม จิตที่สะอาดบริสุทธิ์ แต่เพราะความคุ้นเคยของจิตในการ ไหลไปตามอารมณ์ ทำให้จิตไปเสพอารมณ์ต่างๆ มีความรู้สึกนึกคิด มีการกระทบอารมณ์จากอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ สิ่งต่างๆที่เคย เป็นประสบการณ์ในชีวิตของเรา ก็จะมาสะท้อนออกมาในความรู้สึกนึกคิด ในขณะที่เรานั่งปฏิบัติ หน้าที่ของเราก็คือดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจ ความเผลอก็เช่นเดียวกัน ความเข้มแข็งของจิตใจ จะทำให้เราสามารถระงับความเผลอ ความตื่นตัว ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ดึงจิตกลับมา ผูกไว้กับลมหายใจเข้าออก เมื่อไหร่ที่เรา อยู่ในอารมณ์เดียวก็คือลมหายใจเข้าออก กระบวนการชำระจิต ก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าจิตเราไหลไปไหลมาอยู่ตลอด กระบวนการชำระจิต ก็จะขาดเป็นท่อนๆ แต่นี้ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเป็นธรรมชาติ แต่เมื่อเราหมั่นฝึกฝน ผ่านระยะเวลาอันยาวนาน เราก็จะคุ้นเคยกับการอยู่กับลมหายใจ เมื่ออยู่กับลมหายใจได้นานเท่าไหร่ กระบวนการชำระจิต ก็เกิดขึ้นได้นานเท่านั้น พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ ไม่มีใคร ที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ ได้ในทันทีทันใด มีแต่ต้องผ่านระยะเวลา ต้องผ่านระยะเวลาไม่ว่าจะเร็วช้า ที่แตกต่างกัน ก็ต้องใช้เวลา ดังนั้นสิ่งที่เป็นความสะอาดบริสุทธิ์ดั้งเดิมของจิต หรือบางคนก็อาจจะกล่าวว่าจิตที่เป็นพุทธะ ก็คือจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ ต้องใช้เวลา ดังนั้นขอให้ตั้งใจในการปฏิบัติ